สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆนะครับมาดูในรถ Ford Everest นะครับกับ interface ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับณปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นแบบ touch screen ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องมีการดัดแปลงระบบต่างๆของตัวรถหรือว่าเดินปุ่มแยกอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว แล้วก็เป็น Ford Everest คันแรกนะครับที่ติดกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา หรือกล้องรอบคันนั่นเองนะครับ อันนี้คืออยู่หน้าจอปัจจุบันของตัว Ford นะครับเวลาเราตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือตีไฟเลี้ยวซ้าย กล้องฝั่งซ้ายก็จะขึ้นนะครับ ช่วยให้การจอดรถนั้นง่ายขึ้นนะครับ นี่ฝั่งขวาตีไฟเลี้ยวขวานะครับ หรือว่าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับอ่าฮะ เห็นไหมครับ ก็จะแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนข้อดีของ interface รุ่นนี้นะครับเป็นระบบ touch screen ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ drop แสงหน้าจอตามระบบของรถด้วยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยใช้งานเนี่ยแสงจะไม่แยงตาแน่นอนนะครับ การใช้งานก็แตะที่หน้าจอเลยมุมขวาบนนะครับ ก็จะมีเมนูแบบนี้เลยนะครับ Music ฟังเพลง มีวิดีโอ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ในการรับดิจิตอลทีวีนะครับ เนี่ยฮะ touch screen อย่างเดียวเลย แตะ เห็นไหมฮะ เข้าโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ เราแค่เพียงแค่เสียบ ยู เอส บี แค่นั้นเอง แล้วก็อ่านรายชื่อภาษาไทยทั้งหมดนะครับ แตะเข้าไป เพลงยิ่งเยอะมันใช้เวลานิดนึงนะครับ ให้เวลานิดนึงเพลงเราเยอะอ่าเนี่ยฮะ แล้วเวลาเราเร่งเสียงเห็นไหมครับ โชว์ทั้งหมด เวลาผมปรับอุณหภูมิแอร์นะฮะ เห็นไหมฮะ โชว์อุณหภูมิแอร์ด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดใน Ford Everest แล้วก็ว่าได้นะครับ
กันมาแต่โดน
มี Equalizer ด้วยนะฮะ
บ่มีวี่แวว
โหเสียงนี่ดีคนละเรื่องเลยนะครับ
เปลี่ยนแปล งไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้
แล้วปรับความเร็วถึงสิบ อี คิว ฮะหรือ สิบ แบนด์นั่นเองนะครับ
ใดคือมาเป็นลายต่าง
โอ้โห
สิบสี่ห่างหรือเศร้าสี่ห่างสิจับมือกันยางมาสั่ง
ไม่ต้องห่วงฮะ Ford มีเบสมาด้านหลังแล้ว โอ้โหเสียงนี่ลอยเลยฮะ
ว่าหัวใจสวยน้องบ่หัวซา
ตรงนี้เดี๋ยวผมมาปรับจูนอีกทีหนึ่งนะฮะคันนี้รถลูกค้าครับผม
ปัดสิว่าเฮา
ในการเล่นหนังเล่นไฟล์วิดีโอนะครับ แตะที่วิดีโอเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนกับเล่นเพลงเลยครับ ไปที่ playlist แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บหนังไว้นะครับอ่าฮะ นี่เลยครับ เอ็ม วี ฮะ โหลด เอ็ม วี จาก YouTube มาดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแปลงไฟล์ให้ยุ่งยาก อ่านภาษาไทยทั้งหมด ภาพคมชัดเต็มจอ มีระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับตัวนี้นี่ฮะ เวลาเราแตะที่หน้าจอ เห็นไหมครับ เมนูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตัวนี้สามารถส่งภาพไปออกจอด้านหลังได้ด้วยนะครับ ข้อดีของ interface ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลย ดูด้านหน้าแล้วยังส่งออกด้านหลังได้ด้วย
แวว
เห็นไหมครับภาพคมชัดมาก
เปลี่ยนแปล งไป
เราจะออกก็แตะ
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังใด
แล้วกดปุ่ม back ด้านบน ใช้งานตัวนี้มันก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับในการเข้าระบบดิจิตอลทีวีนะครับแต่พอดีคันนี้เขาไม่ได้ติดตั้งระบบดิจิตอลทีวีนะครับก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็ Navigator นะครับกดมุมขวาบน เนี่ยครับแล้วก็กด run มันก็จะ run แผนที่นะครับแล้วก็เข้าใช้งานแผนที่ได้เลยนะครับแล้วก็ระบบต่างๆของตัวรถก็ยังอยู่ครบนะครับเวลามีคนเข้ามาโทรเข้ามาทางบลูทูธเนี่ยสามารถแตะรับสายผ่านที่หน้าจอได้เลยนะครับหรือว่าจะรับสายที่พวงมาลัยก็ได้เวลาเราดูมิวสิกวิดีโอดูหนังต่างๆเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนมิวสิกวิดีโอแล้วกดเปลี่ยนเพลงได้ที่พวงมาลัยเลย อันนี้ถือเป็นที่ ไฮไลท์เลยก็ได้ว่าได้นะครับเป็น ถือว่าฟังก์ชันครบนะครับผม ไม่สูญเสียฟังก์ชันต่างๆการใช้งานของตัวรถเลยนะครับและยังแสดงสถานะเช่นการปรับอุณหภูมิแอร์ volume เสียงเนี่ยอยู่ครบ นะครับถือว่าเป็น interface ที่สมบูรณ์แบบที่สุดณปัจจุบันและก็มีผู้ติดตั้งมากที่สุดณปัจจุบันนะครับก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับในขับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ ผมนะฮะแล้วก็คุณฝ้ายนะครับก็ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่มิราจสำนักงานใหญ่สาขาศรีนครินทร์ครับยินดีให้บริการเต็มที่ครับผมสำหรับวันนี้ก็คง ลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ